เอาละ วันนี้วันอังคาร วันที่ 6 เดือน 2 ปี 2024 ตอนนี้เวลา 6 โมง 19 นาที วันนี้ตั้งใจจะวิ่งสองรอบ 10 โล แต่วิ่งไม่ได้อะ เราวิ่งแบบสบายๆ วิ่งแบบเรื่อยๆ แล้วอะ มันวิ่งไม่ได้อะ ร่างกายของเราไม่ฟื้นฟูอะ วันนี้อ้วกแตกเลยครับ วิ่งได้รอบเดียว 5 โล อ้วกแตกเลยเมื่อกี้เนี่ย ก็เหมือนแบบว่าเราเริ่มมาวิ่งใหม่อ่ะ จริงๆ แล้วมันไม่ใช่หรอก เราวิ่งมาเป็นปีแล้ว วิ่งได้ปีกว่าๆ แล้วอ่ะ มันอ้วกมันไม่แตกหรอก แต่ร่างกายเรามันยังไม่ดีอ่ะ ก็เหมือนแบบว่า แค่ได้แค่ 70% เอง มันไม่ 90 มันไม่เต็ม 100 อ่ะ มันไม่ดีอ่ะ จริงๆ แล้วอาหารที่เรากินอ่ะ มันน่าจะย่อยแล้ว เพราะว่าเรากิน 2 ทุ่มครึ่งอ่ะ เรากินข้าวประมาณโลของโลหนึ่งอ่ะ ตีไปโลหนึ่งละกัน แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงกะทิอ่ะ ของอีนันอ่ะ ซื้อมา 40 บาทอ่ะ หมดกล่องหนึ่ง แต่ทีนี้เหมือนมันไม่ย่อยอ่ะ มันสะเอะอ่ะ វាតអើកอ่ะ ทีนี้มัน វាតអើក ដល់ពេលយើងផឹកទឹកហើយ มันก็ไม่แน่นเหมือนตอนกินแล้วนะ ประมาณตี 5 มันบอกว่ามันย่อยแล้วอ่ะ แต่มันแบบว่าย่อยไม่เต็มที่อ่ะ เวลาเราเข้าห้องน้ำปกติมันจะขี้ทีเดียวแล้วหมดเลยอ่ะ ส้วมมันจะตันอ่ะ แต่วันนี้เราขี้มาหน่อยเดียวเอง เหมือนวันนั้นเลย มันขี้มาครึ่งหนึ่ง เหลือครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย เราก็รู้แล้วว่าวันนี้อาจจะปวดท้องอ่ะ มาวิ่งอ่ะ เพราะว่าอาหารมันย่อยไม่หมดอ่ะ แต่ที่ไหนได้ มันไม่ปวดท้องอ่ะ มันกลายเป็นอ้วกอ่ะ เราวิ่งมาถึงนี่เราบอกมันหมดแรงแล้วว่ะ มันไม่ไหว จริงๆ เราหายใจไม่ทันมากกว่า ขาของเราได้หมดเลย แต่มันอ้วกอ่ะ โอ้โห เมื่อกี้อ่ะ เสียดายเลย อ่ะ ดูร่างกายหน่อย ไม่วิดพื้นนะครับ ขี้เกียจ ไอ้เหี้ยนั่นมองคุยอะไรวะ ไอ้สัส ดูร่างกายโทรมๆ หน่อยสิ ลอง1เซต15 ครั้งพอ อ๋อไอ้นี่รูปร่างที่แท้ของมันอย่างนี้นี่เอง อ๋อไอ้ตรงนี้มันโล่งนี่นะ แต่ตอนเรามานี่มันเป็นหญ้า แล้วน้ำท่วมไงเราก็ดูไม่รู้ไงเออเนาะรูปร่างที่แท้ของมันอย่างนี้นี่เอง เออ นี่ไงต้นไผ่อ่ะ มันเมื่อก่อนมันเป็นตลาดนัดนี่หว่าเออนู่นเขาเจาะมาทางนู้น อ๋อนึกออกละ ไอ้ตรงนี้เขาทำขายของนี่หว่าเออเราก็งงเออเราดูแล้วน่าจะใช่ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเขาทำขายของอ่ะ เออมันมียาแล้วมีน้ำท่วมเราดูไม่รู้นะว่าเอ้ยเขาทำอะไรวะเขาทำขายของนี่หว่า นู่น มันเป็นตลาดนัด อ๋อนึกออกละ ไอ้ตรงนี้ที่เราเยียวนี่นะเออเนาะ เดี๋ยวนี้เขาตัดออกแล้วมันไม่เหม็นละเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่เรามาเยียว ไอ้ตรงนี้เป็นปูน ไอ้ตรงนี้ต้นตะขบนี่นะ ดาวจะครบมีใบบุญดาวเออเนี่ยกลัวจะครบอะ កន្លែងនេះយើងធ្លាប់មកជួអាច อย่างนี้นี่เอง คนวิ่งมีกี่คนวะวันนี้วะ จักรยานมี3คันคนวิ่ง1 2 3 4 5คนวิ่งมี6คนเอง มีไอ้นั่นกับตะลุงคนนั่นไอ้รูปหล่อ ไอ้งอกแล้วก็อีแว่น แล้วก็ผมมี6คน นี่ อ๋อไอ้นี่ตาคนนั้นนี่นะ อะไรวะพอ เออ ចឹងមនុស្សយើងមកហាត់ប្រាណថតវីដេអូលេងទុកជាអនុស្សាវរីយ៍អ្នកខ្លះថាអាមួយនេះឆ្កួតហ្នឹងអត់ឆ្កួតទេសេចក្តីសុខរបស់មនុស្សយើង អ្នកឯងថាខ្ញុំនឹងអ្នកឯងមានពេលដូចខ្ញុំអត់ខ្ញុំមានពេលមកហាត់ប្រាណមានពេលមកថតវីដេអូមានពេលនិយាយដាក់ទូរស័ព្ទអ្នកឯងថាខ្ញុំឆ្កួតហ្នឹងអ្នកឯងរកពេលចុចដូចខ្ញុំគ្មានផងដូចพนักงานเซเว่นចឹងចាប់ទូរស័ព្ទផ្ដេសផ្ដាសអត់បានទេណាพนักงานគ្រប់គ្នាចាប់ទូរស័ព្ទអត់បានទេ។
ហើយអត់ពាក់ស្បែកជើងក្លុបមកធ្វើការក៏អត់បានដែរយើងโชคดีហើយครับយើងโชคดีហើយយើងพนักงานបងយើងយើងចង់មិនក៏បានដែរចង់ស៊ីស៊ីចង់ដេកដេកចង់ដើរដើរចង់ឈប់ឈប់បើនិយាយទៅបងស្រឡាញ់ស្មើជីវិតតែមានពេលខ្លះគាត់និយាយច្រើនពេកធុញដែរដូចថាយើងមានពេលส่วนตัวរបស់យើងយល់ទេហើយគាត់មកនិយាយส่วนตัวរបស់គាត់ប្រាប់យើងរហូតរហូតជាងយើងមានពេលខ្លះធុញដែរតែមិនដឹងធ្វើម៉េចយើងមានអារម្មណ៍របស់យើងដែរนึกออกไหมแกพูดเยอะเกินอย่างเงี้ยบางทีก็รำคาญอ่ะแต่พี่กูอ่ะถ้ากูไม่ฟังใครจะฟังอะไรประมาณเนี้ยចង់ឈប់ឈប់ចង់ទៅលក់ទៅលក់បងយើងល្អម្យ៉ាងដែរហើយពេលនេះពេលយើងឈប់ផឹកស៊ីឈប់ផឹកស្រាឈប់រឿងថ្នាំញៀនទៅបងយើងក៏ស្រឡាញ់យើងដែរហើយអត់ហ៊ានសម្ដីធំដាក់យើងទៀតនិយាយស្អីខ្លាចយើងខឹងអូអាណិតបងដែរតែមិនដឹងធ្វើម៉េចយើងមានតែកម្លាំងយើងអត់ប្រាជ្ញាតែយើងខេងឡើងវាយอีแวนวิ่งกิโลว่าอีแวนวิ่ง15 โลเลยเหรอ งานแค่นี้พอ ย้ำนะครับวันนี้วันอังคารวันที่ 6 เดือน 2 ปี 2024 ពេលវេលាម៉ោង6:30 អានេះបើសិនជារាងកាយយើងគ្រប់គ្រាន់ណាយើងរត់បាន10គីឡូតែย้ำนะวันนี้วิ่งแค่รอบเดียว5 โลเองวันนี้อ้วกแตกครับสวัสดีครับ